สวัสดีค่ะ จากบลจ.เกียรตินาคินภัทรค่ะ วันนี้เรามีกองทุนที่น่าสนใจมาแนะนำสองกองทุนนะคะ ทั้งสองกองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ซึ่งถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการลงทุนในระยะยาวแล้วเนี่ย เรามองว่าจุดหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือผู้ลงทุนควรที่จะต้องกระจายการลงทุนบางส่วนไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วย ซึ่งจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างโอกาสในการรับผลตอบแทนในอนาคตในระยะยาวที่ดี กองทุน PHATRA Passive Global Equity หน่วยลงทุนชนิดเพื่อการออมนะคะ หรือว่ามีชื่อสั้นๆว่ากองทุน PHATRA พี จี อี เอส เอส เอฟ ค่ะ นโยบายการลงทุนนะคะ กองทุนนี้เป็นกองทุนที่ลงทุนในกองต่างประเทศ กองทุนหลักกองทุนเดียวนะคะ ซึ่งก็คือกองทุน อี ที เอฟ iShares เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นโลกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ แต่ว่าจะแตกต่างจากกองทุน PHATRA GNP เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงที่ว่ากองทุน PHATRA พี จี อี จะมีนโยบายการลงทุน กองทุนหลักเนี่ยมีนโยบายการลงทุนแบบ passive management นะคะ แล้วก็เน้นลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้สอดคล้องกับผลการดำเนินงานของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index ค่ะ สำหรับในส่วนของกองทุน PHATRA พี จี อี เนี่ยก็จะมีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของมูลค่าเงินลงทุนในต่างประเทศนะคะ มาดูตัวอย่างการลงทุนในของของกองทุนนะคะ ลงลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะเห็นได้ว่ากองทุนนี้มีการกระจายการลงทุนในหุ้นต่างๆทั่วโลกนะคะ มีการกระจายทั้งด้าน sector ด้านภูมิภาคนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้ผู้ลงทุนสามารถกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนได้ในพอร์ตการลงทุนนี้นะคะ สำหรับผลการดำเนินงานของกองทุนนะคะ ล่าสุดณ สามสิบ กันยาที่ผ่านมานะคะ ก็ถ้าดูผลการดำเนินงานระยะยาวตั้งแต่จัดตั้งกองทุนจะเห็นได้ว่า จะอยู่ที่จัดตั้งกองทุนนะคะ สองพันแปด ปี สองพันแปด อยู่ที่ ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าดู สิบ ปีย้อนหลังจะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลการดำเนินงาน ห้า ปีย้อนหลังอยู่ที่ สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็โดยสรุปนะคะ คือกองทุนทั้งสองกองทุนนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทุน PHATRA GNP RMF หรือกองทุน PHATRA PGE-SSF นะคะก็เป็นกองทุนที่ผู้ลงทุนที่อยากจะกระจายเงินลงทุนมาลงทุนในหุ้นต่างประเทศในระยะยาวแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยเนี่ยสามารถเลือกลงทุนได้เพื่อให้พอร์ตการลงทุนมีส่วนผสมของหุ้นต่างประเทศนะคะซึ่งอันนี้ก็จะช่วยในการกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนแล้วก็สร้างโอกาสในการรับผลตอบแทนในอนาคตได้ด้วย สำหรับผู้ลงทุนที่สนใจนะคะสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในหนังสือชี้ชวนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตัวแทนขายหน่วยลงทุนรวมทั้งสามารถดูข้อมูลได้จากทางเว็บไซต์ของทางบลจ.ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม ดอท เค เค พี เอฟ จี ดอท คอม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกองทุน PHATRA GNP RMF และ PHATRA PGE-SSF จากบลจ.เกียรตินาคินภัทรค่ะ ขอบคุณค่ะ